มาหาหนูบ้าง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเขาศาลา อันนี้ปากพญานาคนะคะ สวยมาก ยังไม่ได้ขึ้นไปเลยค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปเก็บข้อมูลข้างบนอยู่ แล้วก็ไปทำสมาธิสวดมนต์ด้วย นี่จะเห็นช้างนะคะ ช้างเห็นไหม โอ้ สวยมากเลย เห็นไหมคะ ทางขึ้นนะคะ อันนี้คือทางหน้าเขาศาลานะคะ ทางที่เราขึ้นมานะคะ ขึ้นมาบนเขา แล้วก็ทีนี้จะเป็นจุดต้อนรับนะคะ ที่เป็นของเหล่าทหารนะคะ ที่เป็นคนดูแลเขานะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับการ ต้อนรับนะคะ แขกที่มาจากแล้วก็เข้าห้องน้ำได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ โอเค ทริปนี้อาจารย์ก็จะแวะกลับบ้านของอาจารย์ก่อนนะคะ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
เพิ่งมี เพิ่งทำ
รอยพระพุทธบาท เขาจะไปไว้ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยนี่
อยู่ที่นี่เหรอ อุ้ย มันเป็นตันๆเลยนะนี่
เพิ่งมีนะคะนี่เพิ่งมา
ใช่